การ์ตูน Lovely Sakura ตอน แฝดวุ่น โรงเรียนหญิงล้วน เกิดใหม่เป็นลูกนายก EP ที่ 11
เอาละแมทธิว แอนดิว ตอนนี้โปรเจกต์เวทมนต์ภาคปฏิบัติก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์ใหญ่ฟรานซิสครับ แบบนั้นผมสองคนก็
ใช่ อันที่จริงไม่มีความจำเป็นต้องไปที่นั่นแล้ว แล้วก็ต้องเข้าสอบในคลาสตามปกติ
แย่แล้ว แอนดิว เรื่องคุณกุหลาบน่ะ ถ้าเราไม่ได้ไปคอยดูแลเธอช่วงนี้ ก็จริงของนาย ยิ่งคุณกุหลาบเดินได้แล้วแบบเนี้ย ถ้าใหญ่พวกนั้นรู้เข้า อาจารย์ใหญ่ฟรานซิสครับ เป็นไปได้ไหม ถ้าผมจะไม่เข้าสอบ
ขอโทษด้วย แต่ไม่ได้หรอก ถ้ารอปีหน้าก็เท่ากับว่าต้องซ้ำชั้นเลยนะ
แมทธิว แอนดิว นี่เป็นการสอบรอบพิเศษของพวกนาย พวกนายไปเถอะ ทางเนี้ย ซาเนียจะดูแลให้เอง
นายท่านครับ ยังหาตัวคุณหนูไม่เจอครับ ไม่รู้ว่าเตลิดไปไหน แต่เมื่อครู่เห็นที่บ้านของนายลิขิต เหมือนพวกมันกำลังจะเตรียมตัวหนีครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไปหยุดพวกมันเอาไว้สิวะ
คุณพ่อ ถ้าคุณพ่อไม่อธิบายให้ชัดเจน หนูจะไม่ไปไหนทั้งนั้นล่ะค่ะ
เอ๊ะ นี่กุหลาบ พ่อบอกให้รีบไปก่อน เข้าใจไหม พวกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
มันไม่ย้อนแย้งไปหน่อยเหรอคะ ในเมื่อคุณพ่อเข้าข้างพวกเขาไม่ใช่หรือไง เพราะอะไรกันที่คุณพ่อเข้าข้างยายออร์แกน ทั้งที่เขารังแกหนู เพราะเงินเหรอคะ
กุหลาบ ทุกอย่างพ่อทำเพื่อแกทั้งนั้นล่ะ เร็ว ไปได้แล้ว
คุณลิขิต อย่าฝันเลยว่าจะพาลูกสาวหนีไปได้น่ะ
พวกแก
คุณนี่มันเหลือเกิน ขนาดเคยลงทุนสนับสนุนให้ลูกสาวพิการเพื่อจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับนายท่าน
แต่งงาน หมายถึงกับพ่อยายออร์แกนเหรอคะ ที่คุณพ่อไม่ว่ากล่าวยายออร์แกนที่เขารังแกหนูตอนนั้น ก็เพราะเรื่องนี้เหรอคะ
ใช่ แต่ตอนเนี้ยไปก่อนลูก ลูกต้องหนี
คุณพ่อ
ไปต่อลูก ไม่ต้องสนใจพ่อ พวกมันไม่กล้าทำอะไรพ่อหรอก มันก็แค่ขู่เท่านั้น
แต่ว่า
พ่อบอกให้ไปยังไงล่ะ
เฮ้ย เอ็งไปตามจับมา
ไงกุหลาบเจอจนได้ การที่เธอจะหนีมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่จะดีกว่านี้ถ้าช่วยหายไปเลย ต้นเตยไปลากมันมาขึ้นรถเดี๋ยวนี้
พอได้แล้วนะ ออร์แกน ถึงฉันจะกลับมาเดินได้แล้ว แต่ฉันก็ไม่เคยคิดอยากจะเป็นแม่เลี้ยงเธอ
แต่ฉันรู้นิสัยพ่อฉันดี วิธีเดียวก็คือแกต้องหายไปจากโลกนี้ มานี่ แกน่ะ ลงไปอยู่ข้างล่างนั่นซะ
ปล่อยฉันนะ ออร์แกน
หืม พอกันที ออร์แกน ฉันทนมานานแล้ว นางต้นเตย อย่าบอกนะว่าแกแอบคิดจะทรยศฉันมาตั้งนานแล้ว
ต้นเตย
หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน แล้วในโทรศัพท์แกมันมีหลักฐานอะไรอีก ก็มีมากพอที่จะมัดตัวเธอได้ก็แล้วกัน โดยเฉพาะคลิปของครูสุพิมพ์ หน้อย แกนี่เองที่สะเอะไปบอกยายครูนั่น เรื่องที่เราจะไปท่าเรือวันนั้น ฉันจัดการนางนี่ก่อน แล้วแกจะเป็นรายต่อไป
แมทธิว แอนดิว ตั้งใจหน่อย นี่เป็นการสอบนะ รู้ว่ามีเรื่องกังวลใจ แต่ช่วยสงบใจเอาไว้ก่อนได้ไหม
ซาเนีย ขอบคุณนะ เธอวาร์ปมาช่วยฉันได้ทันพอดีเลย
โล่งอกไปทีกุหลาบ แมทธิวกับแอนดิวติดสอบอยู่ เขาเป็นห่วงเธอมากเลยนะ
จริงสิ ต้นเตย ยายออร์แกนไม่เอาเขาไว้แน่
เอามือถือแกมานี่ ฉันบอกให้เอามานี่ไง ฝันไปเถอะ เธอมาได้ไกล แค่นี้แหละ ออร์แกน หนังต้นเตย แกอย่าอยู่เลย ออร์แกน คิดว่าตัวเองมีมือมีเท้าอยู่คนเดียวเหรอ หนังต้นเตย แกดึงฉันขึ้นไปเดี๋ยวนี้นะ เสียใจด้วย ออร์แกน ฉันยังแค้นไม่หายเลยนะ ที่เธอทำให้ฉันเป็นแผลผุพองตอนนั้น
ซาเนียยายออร์แกนเขา
ที่เขาตกลงมาน่ะ ไม่สูงเท่าไหร่หรอก ไม่ถึงกับตาย อีกอย่างมันเป็นกรรมของเขา
เฮ้ยในที่สุดก็สอบเสร็จรีบไปกันเถอะก่อนที่พวกลูกสมุนของพ่อยายนั่นจะมา เราจะหนีไปไหนงั้นหรอยิ่งตอนนี้พ่อฉันตกอยู่ในอันตรายด้วยมีที่ที่หนึ่งครับที่ปลอดภัยแน่นอน เฮ้ยฟ้าใสนะฟ้าใสไม่อ่อนโยนเอาซะเลยคุณตาอุตส่าห์มาเยี่ยมเฮ้ยแล้วนั่น คุณตาทวดคามิน มีเขี้ยวแถมในตาสีแดงอย่าบอกนะคะว่าเป็น ใช่ครับคุณตาทวดคามินเป็นแวมไพร์คุณตาทวดครับสวัสดีครับพอดีว่ามีนักเรียนนิสัยไม่ดีมารังควานพวกเราผมก็เลย ไหนเล่ามาให้ละเอียดสิว่าพวกมันเป็นใคร EP ต่อไปก็เป็นตอนจบแล้วนะคะแน่นอนช่องพี่แต่ยังไม่บริบูรณ์ค่ะ ช่วงนี้พี่พลังงานน้อยมากเลยดังนั้นฝากทุกคน support และเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะส่วน FC ใหม่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย